อยากจะรู้อยากจะทำความเข้าใจว่าตำแหน่งเสียงมันอยู่ข้างหน้าต้องทำอย่างไร ลองทำความเข้าใจตัวนี้ครับผม ถ้าเราจะปล่อยพยัญชนะตัวปอปา เราจะต้องออกเสียงเป็นเป เป แต่ถ้าเราอยากจะปล่อยเสียงพยัญชนะตัวออ่าง เราต้องออกเสียงเป็น เอ เอ สังเกตนะครับว่าเสียงปอปา เป กับเสียงออ่าง เอ วิธีการในการเปล่งเสียงจุดเริ่มต้นของการเปล่งเสียงมันแตกต่างกัน พยัญชนะตัวปอปาเราจะรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของมันระเบิดอยู่ข้างหน้า เป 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 อัตโนมัติแต่ถ้าในตัวพยัญชนะตัวออ่าง เอ เอ เราจะรู้สึกถึงว่าเสียงมันจะถูกอัดแน่นในคอเรา นี่คือการทำความเข้าใจว่าจะทำให้ตำแหน่งเสียงมันอยู่ข้างหน้าได้อย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วทำไงครับ เราก็ใช้ความรู้สึกเสียงหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการปล่อยพยัญชนะตัวปอปา มาใช้ในการพูดหรือว่าร้องทุกคำไม่ว่าพยัญชนะตัวนั้นจะเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวออ่างเราก็ต้องเป็น เป เอ เป เอสังเกตนะครับว่ามันอยู่ข้างหน้าเหมือนกันเป เอ เอ เป เล เน เต เจ เซ เอ เออย่าเป็นเอ เอ เห็นไหมครับนี่คือการเรียนรู้ว่าเราจะทำตำแหน่งเสียงให้มันอยู่ข้างหน้าทำอย่างไร เรียนรู้จากวิธีการปล่อยเสียงพยัญชนะตัวปอปาจับวิธีการจับความรู้สึกแล้วยึดมันไว้ทุกคำไม่ว่าเราจะปล่อยพยัญชนะตัวอะไร ลองฝึกดูครับ เข้าใจไม่เข้าใจไงคอมเมนต์มาได้ครับผมอยากรู้เทคนิคเรื่องการร้องเพลงเทคนิคเรื่องของการใช้เสียงในการร้องเพลงกดติดตามไว้ที่นี่ครับผม
สนใจเรียนร้องเพลงออนไลน์ สอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ Line ID บัญชาการ